สวัสดีค่ะ ชื่ออายค่ะ อายุ ยี่สิบห้า ปี ปัจจุบันไอก็ทำอาชีพนางแบบแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ไอจะมีปัญหาตรง ผมจะเว้าเข้าไปเป็นรูปตัว เอ็ม ค่ะ แล้วก็จะมีแต่ผมแบบเป็นลายผมเล็กๆบางๆ ทำให้เวลารวบผมรู้สึกไม่มั่นใจ หรือว่าเวลาเปิดหน้าอย่างเงี้ยจะรู้สึกไม่มั่นใจเลยค่ะ แล้วก็ไอก็มีปัญหาตรง เขาเรียกว่าผมขวัญใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือเป็นมาตั้งแต่เด็กมันบางอะค่ะ แล้วก็เวลาหันหลังหรือเวลาเราก้มอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกไม่มั่นใจค่ะ ก็เลยอยากจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ค่ะ ให้ตัวเองมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ส่งผลกระทบค่ะ ด้วยที่ไอถ่ายแบบแล้วเป็นคนชอบถ่ายรูป แล้วมันทำให้เราไม่มั่นใจ มัน ทำผมไม่ได้ทุกทรงอย่างเงี้ยค่ะ อยากเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองค่ะ อยากเป็นคนที่แบบรวบตึงก็แบบสวย แล้วก็หน้าผากแบบได้รูปมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเท่ากันด้วยค่ะไอก็ได้เข้ามาปรึกษากับคุณหมอค่ะ คุณหมอก็ได้บอกถึงปัญหาแนวทางแก้ไขว่าจะทำยังไงให้แบบแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดอย่างเงี้ยค่ะ ไอเลือกปลูกผมด้วยเทคนิค NNN ค่ะ เป็นเทคนิคที่คุณหมอก็ได้ให้ข้อมูลมาก็คือ มันจะทำให้แบบดูเป็นธรรมชาติ เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงด้วยเวลา รวบผมหรือว่าเปิดหน้าอย่างเงี้ยมันจะได้ดูแบบไม่ปลอมไม่เหมือนวิก ก็เลยเลือกเทคนิคนี้ค่ะ ใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบาง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไอแนะนำให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอที่คลินิกเกษาเลยค่ะ คุณหมอจะให้คำแนะนำแล้วก็ ทางคลินิกดูแลอย่างดีค่ะ ไอแนะนำเลยค่ะ เทคนิค NNN ค่ะ ไอปลูกผมมาได้สองอาทิตย์แล้วค่ะ วันนี้มาแกะสะเก็ดค่ะ ตั้งแต่ปลูกผมมาสองอาทิตย์ก็สามารถทำอะไรได้ปกติเลยค่ะ ไม่เจ็บ ออกไปไหนมาไหนได้ปกติค่ะ ประทับใจค่ะ รู้สึกว่าจากที่ตรงเนี้ยมันห่างไปเลยอะไรเงี้ย ตอนนี้มีผมแล้วก็มองไม่เห็นที่มันห่างแล้วค่ะ ข้างหน้าก็คือปกติไม่เคยมีผมตรงนี้เลย มีแต่แบบลายผมเล็กๆ ตอนนี้เป็นผมเส้นหนา แล้วก็เวลารวบผมขึ้นจะเห็นกรอบหน้าชัดมากว่าแบบเรารวบผมแล้วเรามั่นใจ เดี๋ยวรอติดตามต่อไปค่ะ ว่าถ้ามันขึ้นมาหมดแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ทางคลินิกแล้วก็คุณหมอก็ดูแลอย่างดีมากค่ะ คอยติดตามแบบอาการของเราตลอดว่าเป็นยังไง เช็คดูกราฟตลอดว่ามันติดไหม ซึ่งของไอก็ติดดีมากๆค่ะ